กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพลักครับอยู่กับผมฮอสปิงแคสกับเกม Ash Echo ครับโดยคลิปนี้เราจะมาแนะนําตัวละคร5าดาวนะครับผมนะแต่ละตัวนะครับผมนะาใช้ทําอะไรได้บ้างตัวไหนคนใครจะเก่งพิเศษครับคลิปนี้มีคําตอบให้แน่นอนครับและเช่นเดิมคกับผมนะเราก็จะมานะครับผมเริ่มต้นในส่วนของการความสําคัญรับผมของตัวละคร5ดาวก่อนตัวละคร5ดาวครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความสําคัญมากๆในสุนของเกม Ash Echo นะครับผมเพราะว่ามันบทดาว ง่ายครับนะตัวอมไว้ก่อนว่าตัวละคร5ดาวเกมนี้เนี่ยเทพได้นะครับผมนะขอแค่คุณจัดทีมดีๆนะครับผมนะสามารถดึงศักยภาพขของตัวละครตัวนั้นออกมาได้ครับผนะแลบประกันเลยว่าไม่น้อยหน้าตัวละคร6ดาวแน่นอนแต่ส่วนใหญ่แล้วตัวละคร5ดาวครับผมถ้าอยากให้เทพแบบมันต้องติดเงื่อนไขหลายๆอย่างครับอย่างแรกก็คือ1นะครับผมนะถ้าอยากให้เทพจริงต้องมีการปลดลงปลดดาวนะครับผมนะดังนั้นการเลือกตัวละครมาซ้ำนะครับผมนะเพื่อให น้องแกปลดดาวเข้าถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ไม่เร็วเลยครับผมสำหรับไอดีของท่านนะครับนะรวมถึงในส่วนของการซัพพอร์ตครับผมเงื่อนไขในส่วนของทีมที่เรากําลังขาดแคลนนะครับผมนะโดยเฉพาะตอนช่วงต้นเกมเนี่ยเรายังตัวละคร6ดาวเรายังมีไม่เยอะนะครับผมนะรวมถึงการจัดทีมของเราอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับตัวละคร5้ดาวครับผมนะจะช่วยเติมเต็มนะครับผมตรงส่วนนี้ได้ดีมากมาก เอาแล้วครับผมพูดมาขนาดนี้เรามาพูดกันดีกว่าครับผมว่าตัวละครท่าดาวทั้งหมดนะปัจจุบันนี้นะครับผมนะตัวไหนทาอะไรได้บ้างนะครับผมนะตัวไหนควรจะปัดดังปัดดาวนะครับผมก็ไปเริ่มกันเลยครับโดยอย่างแรกครับผมนะตัวละครที่เราจะไล่กันก่อนเลยนะก็คือจะเริ่มต้นโดยสมคอลิเดีขขดยครับลิเดียเป็นตัวละครไฟฟ้า,ฟานะครับผมนะ โจมตีหมู่ครับผมนะและข้อดีของตัวละครตัวนี้ก็คือไม่ออกไปเสี่ยงนะครับผมนั้นในเรื่องของการรับมือนะครับสามารถรับมือได้ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าทั้งทางปกหรือทางอากาศศัตรูที่บินได้ก็ไม่รอดนะครับผมนะเหมาะมากครับผมกับการเอาไว้ทำคอมโบนะครับผมนะกับพวกการท่าไฟนะครับผมนะที่วางแผงหมู่ไว้นะครับนั้นน้องแกก็ไม่เสี่ยงตายด้วยหลักๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งนะสำหรับหนึ่งนะใครที่ต้องการนะครับผมนะทีมไฟฟ้าที่ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับผมนะ น้องแกก็ถือว่าช่วยได้ดีมากครับต่อมาครับผมจีน่าครับจีน่าเป็นตัวละครธาตุพิษครับผมนะเอาไว้ตีบอสนะครับผมนะตัวนี้นะจะเป็นตัวเบิร์ดดาเมจบอสได้ดีมากเวลาเราไปเจอบอสนะครับผมนะที่ออกมาค่อนข้างจะ age, าดาเมจโหดนรนะครับผมนะตัวจีน่าครับผมนะสามารถช่วยได้ดีในเรื่องนี้ครับนะในเรื่องของการทำดาเมจบอสเดียวนีจีน่าถือว่า เป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับนะต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเลือกในสุดของทีมพิษปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะเป็นการโจมตีแบบกระจายกันเยอะมากนะครับผมนะตังั้นจีน่าถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการต้องการดาเบทแทร์เก็ตบอสเดียวนะในสวดของทีมพิษครับต่อมาครับผมนะน้องแมวของเราดีกว่านะครับผมแมวไฟครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครนะครับผมนะไซรัสเวอร์ชันโลคอสกันละกันครับก็คือจะมีรูปแบบการเล่นคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่า จะเป็นลนักษณะประเภทเปลี่ยนร่างนะครับผมนะเปลี่ยนร่างแล้วก็มีการทำเดาเมจได้ดีนะครับผมสกิลที่โดดเด่นของน้อกแกก็ได้จะเป็นในเรื่องของการกระตุกกระชากบอลน,นะครับผมให้มากระทืบเลียงตัวอันนี้ก็สามารถทําได้นะเพราะนอกแกสามารถดึงศัตรูครับผมมากระทืบได้นะไปยันจุดที่ประมาณว่าเฮ้ยตรงเนี้ยไม่เวิร์กนะครับผมนะมาสู้อะไรหน้าฐานหน้า,า,นนาป้อมนะครับอันตารายตัวสุดนี้ก็สามารถใช้ตรงส่วนนี้ยในการกระชากครับผมแล้วก็เอามาทำาดาเบจตัวสุดนี้ได้ไม่ยากครับ มาต่อกันครับผมโลอาร์นะครับผมนะโลอาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมค่อนข้างจะถือว่าชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะจุดเด่นของตัวละครตัวนี้ครับผมก็น่าจะเป็นในเรื่องของการกลางบาเลียนะครับผมนะก็คือมันไม่ใช่การบาเรียมันเป็นการกำแพงคล้ายๆไฟวอลนะครับผมนะศัตรูที่เข้ามาครับผมจะโดนการโจมตีแล้วก็โดนดันออกไปนะครับผมนะและน้องแกก็มีสกิลเฟรมทาวเวอร์ครับผมสามารถรับมือกับการโจมตีมอนหมู่ได้ดีมากเวลาศัตรูที่มาเป็นพวกแบบกองทัพใหญ่ๆนะครับผมโลอาร์นี่ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะกำแเพรมาทีเด แล้วเราค่อยๆไล่ตีนะครับผมนะเหมาะมากเหมือนกันนะโลอาดีต่อมานะครับผมนะตัวของโนโลา่านะครับตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าการใช้งานของน้องแกค่อนข้างจะถือว่าลำบากนิดหนึ่งนะ คือน,น้องแกเป็นตัวฮิลครับผมนะซึ่งก็ไฮยูข้าดาวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเยอะอยู่แล้วบวกกับน้องแกครับผมเป็นธาตุน้านแข็งด้วยนะครับผมนะซึ่งธาตุนแข็งก็ค่อนข้างจะหายากนะครับนะก็เป็นทีมโมโนน้ําแข็งเน่ยน่าจะประมาณนี้แหละหลักๆเลยนะครับนะ ทีโบนล้มแข็งเนี่ยถ้าเกิดเอาไปเล่นกับทีมไหนที่มีสถานะชื้นนะครับผมหรือเปียกเยอะๆเนี่ยโอ้โหรับประกันว่าขี้โกงถึงใจแน่นอนนะครับนะและดอนโอล่าก็จะได้เรื่องของการคอยช่วยฮิวแล้วก็เป็นท่าน้ําแข็งคอยช่วยเสริเดเบด้วยอีกทีนะครับนะอ่ะโอเคครับ ต่อมานะ่ครับผมนะคูคี้ครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีไกตัวหนึ่งนะเพราะว่ามีสกิลครับผมวางแผงไฟฟ้านะครับผมนะและแนดนอนครับผมเป็นแทงได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการนะครับผมนะแทงแล้วก็เป็นวางแผงไฟฟ้าได้ครับผมคูคี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆตัวละครตัวนี้ที่เอาไปทาคามโบได้หลากหลายครับผมนะกับหลายทีมากเลยนะเพราะว่าแหมเป็นแทงแด่หลักๆนะก็ต้องมีแทงสักคนนึงอะรับหน้าที่ครับนะ มาต่อไปครับผมกาคุครับน้องหมาของเราครับสำหรับตัวของกาคุครับผมนะจะเป็นในเรื่องของการโจมตีและก็การรวบมอนนะครับผมนะถ้าเกิดเราต้องการตัวละครครับผมที่รวบมอนดีๆและก็โจมตีระยะไกลครับผมนะตัวของกาคุก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทั้งเลือกที่น่าสนใจมากครับก็ตีดีนะกาคุกันเล่นได้ดีครับผมนะต่อไปครับชูครับ ชูจะเป็นตัวเบรกบอลนะครับผมนะหลักๆเลยคุณหากคุณต้องการครับผมนะตัวยืนหน้าแถวและต้องการตัวเบรกมอนในเวลาเดียวกันครับผมชูถือว่าต่อโจทย์ได้ดีมากนะเพราะว่าสกิลของชูเนี่ยสามารถไล่ตีเบรกมอนครับผมเรียงตัวได้เลยนะเวลาเจอพวกโล่หนาๆนะครับผมนะเราสามารถเรียกชูครับผมออกมาจุกเฉินนะครับผมนะแล้วก็เอามาตีทาเบดได้เลยในเวลาเดียวกันนะอ่ะก็ระมานี้ครับเป็นแทงกันแหละแทงที่สามารถตีเบรกบอลได้ดีครับ เฟด้าครับอ่าต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวละครตัวนี้ทุกคนก็น่าจะทราบครับผมเรื่องความสําคัญนะครับผมนะเพราะว่ามีการเชียร์ให้ตัวละครตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวท็อปๆกันเยอะมากนะครับผมนะแต่หากรู้ไหมครับผมว่าเฟนด้าจะโกงโกงมากๆครับผมขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับผมเมื่อเราทําการปลดล็อกเฟนด้าถึงขั้น3นะครับเพราะว่าพอปลดขั้นสามปุ๊บเนี่ยน้องแกครับผมจะช่วยฟื้นฟูอัติเบตครับผมให้กับตัวละครด้วยนะครับนะดังนั้นสกิลของน้องแกนี่ถือว่าควรจะขั้นต่ำประมาณนะสามเลยครับ เกิดใครจะใช้น้องแกนะครับนะให้โหดขึ้นกว่าเดิมผมแนะนำปลดสีสามภาษนะเพื่อจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับนะเล่นได้โหดขึ้นกว่าเดิมครับฟิสครับผมอันนี้ก็คล้ายๆกันครับผมนะเป็นตัวละครโจมตีระยะไกลนะครับผมนะคล้ายๆกับตัวของลีดเดียนะครับผมนะเพียงแต่ตัวฟิสนี่ก็ตอบโจทย์ได้ในเรื่องของการทำดาเบจอีกท,ทีหนึ่งด้วยนะครับหลายคนชอบได้แหละนะสวยดี <c oughs> คือตีเดียวก็ได้ตีบูก็ดีนะครับผมสำหรับตัวของฟิสครับนะ อากุสารับผมเป็นตัวละครธาตุลมนะครับผมมีสกิลกลางโลติดได้ด,ด้วยนะเป็นตัวธาเมจครับผมหลักๆเลยนะครับผมนะหากใครต้องการธาตุลมนะครับผมนะกับการแล้วก็ตีมอนได้เนี่ยก็ดีนะจุดเด่นของธาตุลมครับผมคือการควบคุมนะครับผมผมบอนมากกว่านะหลักๆเลยบางคนอาจจะสงสัยครับธาตุลมมันดียังไงนะครับผมเนื่องจากว่าธาตุลมเนี่ยจะไม่ผสมธาตุกับอะไรเลยข้อดีของธาตุลมก็น่าจะเป็นหลักๆเนี่ยก็คือการที่มีสกิลอาจจะดันบอนนะครับผมนะหรืออาจจะเป็นในส่วนของการรวบมอนนะครับผมนะอันนี้คือจุดเด่นของธาตุ ค่อนข้างจะโดดเด่นด้านนี้เยอะมากนะครับนะแต่เอาจริงก็ต้องไปว่าเป็นตัวตัวไปครับผมนะแต่ใหญ่จแถวๆนี้แหละนะรวบมอนเอย้ยดันมอนเอ้ยนะครับผมาตาลมจะแถวๆนี้แหละนะ,ะต่อไปครับผมบุกเคียวครับบุกเคียวเป็นตัวละครโจมตีบู่ท่าไฟและก็มีความสามารถในเรื่องของการวางแผงไฟด้วยนะครับผมนะวางพื้นที่ไฟนี่ถือว่าบุกเคียวนี่ถือว่าตอบโจทย์มาก นะแต่อย่าที่ทราบกนดีครับผมหากคุณมีตัวละครไซรัสอยู่ในปาร์ตี้แล้วนะครับผมไซรัสก็สามารถทําพื้นที่ได้ง่ายเพียงแต่ว่าบูคเคียวครับผมบันง่ายกว่าเยอะเพราะว่าสกิลของผูคเคียวก็คือวางพื้นที่ไฟเลยไซรัสต้องรอนะครับผมรอสกิลหลายๆอย่างนะแต่ั้นตัวละครตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีมากในเรื่องของการวางแผงไฟเพื่อเอาไปทำคอมโบต่อในอนา,าคตนะครับนะถือว่าเป็นเด็กในทางเลือกที่ดีมากตัวหนึ่งนะ วากซ่าครับนะน้องแกเป็นทัุน้ําที่มีกลิ่นไอของทตดลมและไฟฟ้าในเวลาเดียวกันครับเป็นตัวละครที่สามารถบีสกิลดันมอนนะครับผมแล้วก็มีอัตติที่สามารถวางพื้นน้ําได้ในเวลาเดียวกันเพียงแต่ว่าตอนน้องแกใชก้ก็น้องแกก็จะยืนโง่เลยครับนะเป็นตัวละครที่เอาจริงนะตัวนี้น่าจะไปสกัดทตุลมมากกว่านะสามารถมีในเรื่องของการดันมอนเนี่ยไม่ให้เข้ามาชิดเดีย่ยถือว่ามีประโยชน์มากนะเอาไปทำอบวนได้หลากหลายท่านเลยแหละตัวนี้ มาต่อครับผมคเรียครับคนเรีย,รเ,รยเป็นแท็บนะครับผมที่หลายๆคนโดนหลอกกันเยอะนะครับผมนะเพราะว่าน้องแกเป็นผู้ชายครับน้องแกคือแท็บที่เรียกว่าหลายๆคนบอก what กันเลยทีเดียวนะครับผมเนะีสำหรับน้องอ่า ผู้ชายของเราคนนี้นะครับนะแต่สวยเว้ยไม่เป็นไรเว้ยผ่านได้นะครับจุดเด่นของคนเรียครับผมก็คือเป็นตัวฮิลเลอร์นะครับผมนะแต่ทิวของน้องแกก็ไม่ได้แรงอะไรมาบมายครับผมนะแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเล่นโมโนพิดครับผมนะหรือซัพพอร์ตพิดดีๆนะครับผมนะตัวของคนเรียก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับนะก็อย่าไปหวังดาเบทของน้องแกมาบมายนักนะครับผมนะแต่น้องแกก็ช่วยในเรื่องของการฮิลให้กับทีมได้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยแหละหลักๆนะครับนะหากเราต้องการคิดว่าเออต้องการตัวฮิวคอยช่วยซัพพอร์ตให้ทีมแตกง่ายขึ้นคนเรกครับผมถือว่าเป็น,นทางเลือกที่ดีมากอีกตัวหนึ่งนะต่อไปครับผมอาเคครับอาเคเป็นมอต้องบอกว่าเป็นธาตุพิษที่เน้นในเรื่องของการวางแคปมากกว่าคือน้องแกจะวางน้ําหวานครับผมนะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้ามากนะครับผมนะกว่าศัตรูยิ่งแน่เราครับผมว่ายิ่งถ้าเกิดเราสามารถวางน้ำหวานาได้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ศัตรูก่อนจะวิ่งถึงฐานก็โดนพิษตายหาหมดแล้วครับนะดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้การใช้งานก็อาจจะยุ่งยากที่ดึงแต่ถ้าเกิดใช้เป็นนะครับผมหรือคุณังหรือรูอ้แนวทางนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดเหมือนกันนะครับผมนะแต่การถ้าเกิดใครที่อยากจะลองดูนะครับผมนะก็ลองเอาน้องแกมมาลองเล่นคร่าวๆดูก็ได้นะหากรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งเอาจริงนี่ต้องบอกว่าตัวนี้ใช้เป็นเก่งนะเียงแต่ว่าหลายคนนี่คือ ไม่สนครับทำดาเบตแบ่งเลยตายหาเร็วกว่าเยอะเอาพิษปลาหัวเลยแรงกว่ากับว่ากันไปนะครับนะนแต่ถ้าเกิดเรื่องดึงมอนควบคุมมอนไม่ให้มอนเข้ามาใกล้ๆเนี่ยอาเคถือว่าตอบโจทย์ทางนี้ได้ดีมากนะครับนะและก็สุดท้ายครับผมเบกูเดียครับนะ สำหรับเบโกเดียครับผมนะก็เป็นตัวโจมตีดาเบทธาตุน้ําแข็งครับผมนะที่ถือว่ากาลังขาดแคลนพอดีเลยดังนั้นเพราะเหตุนี้ครับผมนะตัวละครคนที่ชอบเล่นทีน้ําแข็งเนี่ยเบโกเดียครับผมจะเป็นทางเรือต้นๆเลยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าธาตุน้ําแข็งเนี่ยมันไม่มีตัวไหนโจมตีเดี่ยวแรงๆเลยนะและน้องแกก็ยังช่วยในเรื่องของการทาดาเบทธาตุน้ําแข็งได้ด้วยนะครับผมนะเอาเวลาเล่นกับทีมอื่นได้ด้วยอืม ก็โอเคอยู่นะครับถามว่ามีอีวาน่าแล้วเบโกเดียจําเป็นไหมอีวาน่าจะเป็นลักษณะประเภทการวางแผนน้าแข็งมากกว่านะครับผมเนะี่ยตัวละครหกดาวนะครับอีวาน่านะหดาวตัวนอสเกตอะหดาวตัวนั้นเล่นเราเขาบอกว่าเบโกเดียจะมีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างออกไปครับผมเบโกเดียจะเน้นเรื่องของการทาดาเบทเป้าหมายเดียวสําคัญกว่านะครับนะแต่ก็สามารถเล่นหมู่ได้ยวเวลากันแต่งั้นตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดใครเล่นท่าน้ําแข็งก็ไม่ควรพลาดนะครับนะอ่ะ งั้นมาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับผมนะตัวละครถ้าบทแล้วนะครับผมนะตัวไหนโดดเด่นเป็นพิเศษกันบ้างนะครับผมนะอย่างแรกเราขอมาพูดถึงในส่วนของตัวละครที่มีความสามารถด้านการควบคุมพื้นที่กนก่อนะครับผมนะควบคุมพื้นที่ครับสตัวเลยครับผมนะก็คือตัวของบุคเคียวนะครับผมกับคูคิสตัวนี้จะโดดเด่นมากครับผมในเรื่องของการทําแผงไฟฟ้านะครับคุคเคียวจะไปไฟฟ้านะครับผมนะบุคเคียวจะไปธาตุไฟนะครับผมนะส่วนตัวฮิวนะครับผมแน่นอนครับผมเฟรด้านะครับผมนะเป็นตัวท็อปเลยนะครับนะตรงส่วนนี้ ส่วนวาคาะนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการผสมธาตุแล้วก็การวางแผนนะครับผมนะดาัตูเอยนะครับผมนะมีตัวคอยซัพพอร์ตในเรื่องของธาตุน้ำนะครับผมนะคอยวางแผงน้าเอยนะครับผมนะวากาะก็ถือว่าเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีครับโดยเพราะใครที่อยากได้นในส่วนของการที่มีการวางแผงน้ําคุมทั้งฉากแล้ว ว่าวาคาสาถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากเช่นเดียวกันนะครับนะส่วนโบเกเนียไอเบโกเนียนะครับผมนะีตัวนี้จะไปทางเบิร์ดน้ำแข็งทีน้ำแข็งเดี่ยวมากกว่านะจีน่านะครับผมดาดาบเทาพิษเป้าหมายเดียวครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับนะอ่า แล้วก็คราวนี้แหละหลักๆครับผมนะจุดเด่นที่ผมเล็งก็มันจะมีจีน่าหัวใจบาเม็ดเดี่ยวธาตุพิษนะครับผมนะคูคีครับผมวางแผนไฟฟ้านะครับผมนะแล้วก็เฟนด้าตัวยูซัพพอร์ตที่ถือว่าดีคู่เคียวธาตุไฟนะครับผมมูเคียวคือวางแผงธาตุไฟวากาซาเน้นในเรื่องของการผสมธาตุนะครับผมนะในเรื่องของการวางแผงน้ำนะครับนะเบโกเดียต้องการธาตุน้ําแข็งนะครับนะส่วนตัวลงมาที่ผมชอบเชียร์เชียร์มาก็จะเป็นตัวโลอาครับผมนะในเรื่องของการวางไฟวอล์นะครับผมนะดาสตูไม่เข้าประชิดนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าใช้้ได โคเรียนะครับผมนะในเรื่องของการซัพพอร์ตเรื่องของทีมพิษนะครับผมโอเคอยู่นะครับนะชูนะครับผมนะแก้ปัญหาเรื่องการตีมอนเบกครับผมนะตีโลแตกครับผมชูถือว่าตอบโจทย์ตัวสุดนี้ได้ดีมากอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมสําหรับตัวละคร5ดาวนะครับผมนะที่ถ้าช่องเราอยากจะขอแนะนานะครับผมนะประมาณนี้นะเอาจริงต้องบอกว่ามีหลายตัวอยู่หน้าที่การจัดทีมเนี่ยหากจัดดีได้เนี่ยก็เทพได้เลย โอเคครับวันนี้ก็คงจะมาแนะนำนะครับผมตัวละคราดาวเพียงเท่านี้นะครับนะที่เหลือก็คงต้องรอดูนะครับผมว่าแต่ละทีมนะครับผมนะแต่ละคนเนี่ยมีไอตัวละครแบบไหนบ้างนะครับผมนะไงก็ฝากติดตามได้เลยนะครับนะเดี๋ยวว่างๆจะมาแนะนำนะครับผมหรือรีวิว ID นะครับผมนะแนะนำในสดของคลิปบัวใครเอ้ยไม่ใช่ครับผมอ่า แอดี้โคมาขึ้นกว่าเดิมนะครับวันนี้ผมพอสุมเคนขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดลกไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกําลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ